เนี้ย
ดูมันผ่าน
เพลงนี้บอกเลยว่ามาริวเป็นคนเลือก เออ เอาจริงเพลงทั้งหมดมาริวเลือก
คือด้วยความที่เราทำงานแบบนี้มาก่อนทำไมเสียงเป็นอย่างนี้วะฮัลโหลฮัลโหล
ทำงานแบบ ทำงานแบบไหนแบบตู้กระจก
ไม่ก็เสิร์ฟตามร้านเหล้านี่แหละ
อ๋อโอเค
ไม่ก็
ยังไงต่อ
ก็คือทำงานแบบนี้มาก่อนเราก็เลยเลือกเพลงที่มัน mass mass แล้วก็ความหมายดีๆ
อืมเพลงนี้ความหมายดีไหมฮะ ดีมากๆนะครับผม
ลองพูดไม่ดีสิเลือกมาลองพูดไม่ดีสิ
ความหมายดีมากนะเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์เนี่ยแต่งกี่เพลงก็ความหมายดีเสมอเลย
ไปเล่นกองทรายข้างนอก
อีกแล้วเหรอ
อ่ะหนึ่งเพลงของพี่เบิร์ดนะเป็นไอดอลของพวกเราสองคน
อืม อืม
นะครับได้โทร phone in เข้ามาด้วยถ้าใครได้ดูก็คงจะจำได้นะฮะ
อ่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ
ครับโอ้ย
ของมาริวขอบคุณครับอ้าวไม่ใช่
ขอบคุณครับ ของมาริว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวอ่ะ อ๋อ พี่ขอสักครู่นะฮะขอเวลาสักครู่นะฮะ รับดอกไม้นิดนึงขอบคุณครับ
ครับผม จริงๆมันยังไม่จบนะฮะยังมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะหรือว่าใครอยากจะให้จบเพลงนี้เลย อ่าชื่นใจนะฮะ
บอกเลยว่าเพลงต่อไป อ่ะ
ทุกคนร้องได้แน่นอน
ถูก
ไหนลองขึ้นมาสิ
เรามั่นใจมากเลยนะฮะ
ถูกต้อง
ตั้งแต่พบกันวันนั้น เสียง เราจะมีในวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆในทุกวันที่มี รักกันวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ ไม่มีอะไรมากไม่ใช่เพลงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ซ้อมนะเพลงนี้ไม่คืองงมากพี่บอก เอาเพลงนี้โอเคเล่นเลยนี่โหดมากเลยนะนักดนตรีเรานี่นะ
อะไรวะยังไม่ซ้อมเลย จริงๆผมอยากจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังนะฮะผมว่าทุกคนต้องร้องได้นะฮะ
ครับ
ถ้าร้องได้ช่วยร้องหน่อยครับ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า
เยี่ย
จะไปค้นคว้า พอกันพอพอ
บอกเลยถ้ามาริวไม่ไม่หยุดนี่นะ
ของของมาใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่หยุดนี่ pattern เรามาเป๊ะมาก เราจะ
ไปเป็นดาวโดดเด่น
พอพอพอหยุดหยุด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ พอแล้ว
สายตาจากพี่แต๊กมองมาพี่ทีแล้ว
ใช่บอกเลิกเล่นไม่เลิกหลังไม่นะ
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
พร้อมแล้วสำหรับเพลงสุดท้ายนี้ผมตั้งใจจริงว่าทุกคนร้องได้นะฮะเพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเรา
ถูกต้องครับผม
ตั้งใจที่จะร้องกันมากทุกคนก็รู้รู้กันดีอยู่แล้วเพราะว่า
ร้องกันอยู่แล้วนะ
เอ็ม วี ไปวันที่
ยี่สิบครับผม
เออมา
One, two, three, yeah. มากันไหม One, two, three. บนสว